ขนมปังมันฝรั่ง นุ่มๆ ไส้หมูสับบวกชีส หมูนุ่มฉ่ำ ไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นต้มมันฝรั่งให้สุก ครัวทิพย์ใช้ฝานครึ่งนะคะ จะได้ต้มสุกง่าย ต้มมันทิ้งไว้ มาหมักหมูกันเลย หมูสับติดมัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม เกือบสองขีดนะคะ ผงปรุงรสนิดหน่อย น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา ผงพะโล้ อันนี้ผงพะโล้แบบสำเร็จนะคะ นิดหน่อย หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายแดง หนึ่งช้อนแกง ทำจากน้ำตาลอ้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีใช้น้ำตาลทรายธรรมดาไม่ขัดสีก็ได้นะคะ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนชา คลุกเคล้าเบาๆ พอให้เครื่องปรุงละลายเข้ากันดีนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องนวดแรงได้ประมาณนี้ ปิดฝาพักไว้ก่อนค่ะ มันฝรั่งของเราก็สุกเรียบร้อย ต้องนำมาบดตอนร้อนนะคะแป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ตั้งกระทะเติมน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ใส่เนยเค็ม ยี่สิบ กรัม ต้มให้เนยละลายดี แล้วค่อยใส่แป้งลงไป รีบคนให้แป้งเขาสุกใสดี เติมมันฝรั่ง เจ็ดสิบ กรัม คนให้เข้ากับแป้งดี พักไว้ให้เย็นให้อุ่นได้เลย ทีนี้เรามาเตรียมไส้ขนมกัน เจียวหอมแดงให้หอม เจียวส่งกลิ่นหอมใสได้ประมาณนี้ ก็ใส่หมูสับที่เราหมักไว้ได้เลย คนให้หมูสุกแล้วเราค่อยชิมรสชาติดู เติมมันฝรั่ง หนึ่งร้อย กรัม หรือว่าตามชอบ ไส้ของเราจะได้ข้นหนืด ชิมดูแล้ว เติมเกลืออีกเล็กน้อย คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็พักไว้ให้เย็นได้เลยค่ะ มาดูในส่วนแป้งกันต่อ แป้งเราก็นุ่มแบบนี้เลยนะคะ ใส่ไข่ไก่เบอร์สามหนึ่งใบ แล้วก็นวดขยำให้เข้ากัน ให้แป้งเนียนละเอียดดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาขึ้นรูปปั้นง่ายๆเลยนะคะ ขึ้นรูปแบแบเขา แล้วก็ใส่ไส้ได้เลยนะคะ ชิ้นนี้ครัวทิพย์ลองใส่หมูสับอย่างเดียว ไม่ใส่ชีสดูค่ะ ครัวทิพย์ตั้งใจ ปั้นแบบไม่ต้องสวยนะคะ ดีไซน์แบบไม่ต้องสวยค่ะ เวลาย่างแล้วจะได้น่ากิน เรามาดูแบบใส่ชีสกันนะคะ ครัวทิพย์เลือกใช้เชดดาร์ชีสนะคะ มีความมันเค็มเล็กน้อย หนึบหนึบหอมหอม ห่อทุกอย่างเหมือนเดิม หรือว่าคุณผู้ชมจะห่อตามใจได้เลยนะคะ เสร็จแล้วได้ห้าชิ้นไปย่างกันค่ะ ใส่น้ำมันรำข้าวเล็กน้อย ให้กระทะร้อนเล็กน้อยก็เปิดไฟอ่อนสุด ค่อยใส่ขนมปังค่ะ ย่างความเกรียมกรอบตามต้องการได้เลยนะคะ สูตรนี้ตอนร้อนจะกรอบนอกนุ่มในนะคะ พอเย็นแล้วจะนุ่มทั้งชิ้นเลยนะคะ แช่ตู้เย็นได้ แช่ฟรีซได้นะคะ นำมาอุ่น นำมาอุ่นแบบนี้ กินตอนร้อนๆ ก็จะได้กรอบนอกนุ่มในนะคะ เรามาดูข้างในเลยค่ะ ไส้หมูฉ่ำมากเลยนะคะ หอมอร่อยดีค่ะ คลิปนี้ครัวทิพย์ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ